ครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อ่างเมืองย่าครับ สำหรับแต้มที่ 6 ครับผม หลังจากเข้าเพนียดได้เชลยมาห้าแต้มแล้วครับ นี่แต้มที่ 6 ครับ เป็นนกดินครับผม แต่ว่าผมเอาใส่เพนียดครับ ประมาณขนาดครับ ครับ เบิ่งครับ เดี๋ยวลงให้เบิ่งครับพี่น้อง เอาครับ เดี๋ยวไปเอากันครับ เบิ่งเลยครับพี่น้อง บ่ได้เอาขากล้องมาครับมื้อนี้ เดี๋ยวครับ จะเอาขากล้องนกดินก็ได้ครับ มาตั้งไว้ตอนผมย่างไปเอาครับ เดี๋ยวผมหยิบขากล้องกันครับ ครับ เบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้เบิ่งครับ อ่างอยู่ครับ คูอ่างครับผม อ่างเมืองย่า เห็นแต่กระเฮ็ดครับผม นี่ บินขึ้นมาคู่ใส่นกต่อ 2-3 บาทครับ บินใส่เลยครับผม เรียบร้อยครับพี่น้อง เบิ่งครับ หายไปโดนครับ ไว้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นกต่อบ่มีครับผม เจ้าคันชิด เอฟซีก็มาญาดเอาครับ เอฟซีญาดเอาคันชิด ไว้นกเพนียดเล่นครับผม พอดีแลมโบ้ทายขนครับ จะได้หยุดก่อน นี่ครับ แลมโบ้ทายขนก็ได้หยุดพักก่อนครับ นี่ ผลครับ ติดอะไรผลครับ ผลครับ นั่นก็มีครับผม คุยกันกับพวกยุงครับผม อ่างอีกวาง เดี๋ยวปลดนกก่อนครับ เดี๋ยวขึ้น นี่ครับผม นี่ครับ ปกติเขาเหยียบแต่ค้อน นี่ครับ ค้อนยาวครับ มื้อนี้เหยียบค้อนสั้นครับ ตกตัวนี้ครับ เหยียบค้อนสั้นครับผมมื้อนี้ ตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง อยู่ซื่ออ่าง ใจเย็นๆ เจ้าอ่างเมืองย่า อย่าดิ้น อย่าดิ้น อยู่ซื่อ ปรากฏก่อน ใจเย็น ใจเย็น พันจังไดล่ะลูก คือพันแน่นได้ล่ะ ฮะ พันจังไดเนาะ บัดนี้เนาะ โอ้ย พันแน่นขนาด เอาอ่างเอา เร็ว เอา เร็ว จับหัวมัน เร็ว อ้าว แต้มที่ 6 ครับพี่น้อง ของนกฝึกเพนียดผมครับ แต่ว่านกดินเพิ่นนั่นเชลยเป็น 10 กว่าแล้วครับ ตอนต่อดินครับ เชลย 10 กว่าแล้วครับ นกตัวนี้ พอดีบ่มีนกเพนียดเล่นครับ ก็เลยเอาเข้าเพนียดครับ นะครับพี่น้อง ฝากติดตามครับ อ่างเมืองย่า โอเคครับ ฝากติดตามครับผม